สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ RueaJeelo ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่กับเกม 7บาปอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวน้อง Roxy จากโคลาโบเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับสถานที่ที่ผมจะเล่นเนี่ยก็คือ PVP ในโหมดสามัญนะครับ ยังไม่ได้เล่นในโหมดชั้นสูงนะ และน้อง Roxy ของผมนะครับ ปัจจุบันยัง ulti ไม่ตันเพื่อนๆ ulti แค่เลเวล5เท่านั้นนะครับ นอกจากนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นกีเลนนะครับคู่ไปด้วยเลยนะทาง Roxy บวกกีเลนเลยครับและทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็เป็นเซตโคลาโบเหมือนเดิมครับนี่เลยตัวละครตัวที่3นะครับที่จะมาเข้าร่วมทีมของเราเนี่ยก็คือน้องชูนะเพื่อนๆสำหรับน้องชูนะนะครับผมบอกเลยว่าสามารถดึงประสิทธิภาพของทั้ง Roxy แล้วก็กีเลนได้เป็นอย่างดีนะครับยิ่งตอนนี้เนี่ยมันมีกติกาพิเศษนะครับช่วยเพิ่ม stat พื้นฐานของเราได้อีก 30% ด้วยนะทำให้สภาพทั้งทีมโดยรวมนะครับมันถึกขึ้นอีกเยอะมากๆนะส่วน support ตำแหน่งที่4นะครับผมก็จะเลือกใช้เป็นนานาชิที่สามารถช่วย boost stat เพิ่มเติมให้เผ่าไม่ระบุได้ด้วยนะครับสำหรับจุดเด่นของทีมนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือเอกลักษณ์ของน้อง Roxy ครับเมื่อเริ่มต่อสู้จะมอบเอฟเฟกต์ม่านป้องกันให้อัศวินพวกพ้องเผ่าไม่ระบุได้ 200% นะครับนอกจากนี้ถ้าเข้า turn เราอีกรอบนะครับเขาก็จะมอบเอฟเฟกต์ม่านป้องกันอีกรอบหนึ่งแล้วเอฟเฟกต์ม่านป้องกันยังไม่หายไปเนี่ยเขาก็จะมอบเอฟเฟกต์เพิ่มความสามารถด้านโจมตีให้กับพวกพ้องนะครับอีก 20% เป็นระยะเวลา1 turn เลยครับและพอมา combo กับวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้าเรามีเกราะของน้อง Roxy อยู่นะครับจะสามารถลด damage ที่ได้รับลง 20% ครับและในทีมเรานะครับถ้ามีน้องชนะอยู่เนี่ยน้องเขาจะมีเอกลักษณ์ผู้ช่วยมากพรสวรรค์นะครับที่สามารถลด damage อัศวินพวกพ้องเผ่าไม่ระบุที่ได้รับอีก 20% ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเรามีเกราะของ Roxy อยู่นะครับทั้งทีมเราเนี่ยจะได้รับ damage ลดลงถึง 40% เลยครับเท่านั้นยังไม่พอครับวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของน้องชูนะนะครับ ถ้าเราใช้เอฟเฟกต์ฟื้นฟูจะสามารถถอน debuff ให้พวกพ้องได้ 1 อัน นอกจากนี้ยังมอบเอฟเฟกต์เพิ่มอัตราเจาะเกราะ 20% ไปเลยเวลา 2 turn ด้วยนะครับและทาง Roxy นะครับกับกีเลนเนี่ยเขามี skill ที่พึ่งพากับความสามารถเจาะเกราะอยู่ด้วยเพื่อนๆ อย่างเช่น Roxy นะครับก็คือท่านี้เลย Icicle Break นะครับโจมตีศัตรูแบบหมู่แล้วก็มีเอฟเฟกต์เจาะเกราะอยู่นะครับ ส่วนกิเลนเนี่ยก็จะเป็นท่านี้ครับ Nimble Slash นะครับโจมตีเป้าเดี่ยวมีเอฟเฟกต์เจาะเกราะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าได้รับ heal จากน้องชูนะนะครับมันก็จะยิ่งช่วยเสริมความสามารถด้านโจมตีของทั้งกิเลนแล้วก็ Roxy ไปในตัวนะยิ่งไปกว่านั้นเรายังมีความสามารถของราชาดาบ หรือว่าเอกลักษณ์ของกิเลนนะครับที่จะสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานของตัวเอง 7% ต่ออัศวินพวกพ้องเผ่าไม่ระบุที่เข้าร่วมต่อสู้นะครับนอกจากนี้กิเลนเขายังสามารถ mark ศัตรูที่มีระดับพลังต่อสู้สูงสุดได้นะครับซึ่งตัวที่ติด mark ของกิเลนอยู่เนี่ยเวลาที่กิเลนโจมตีเข้าไปนะครับจะแรงขึ้น 40% และศัตรูที่มี mark จะโดนบังคับให้โจมตีกิเลนเป็นหลักนะครับนอกจากนี้ยังโดนลดความสามารถด้านโจมตีลงถึง 30% ด้วยครับซึ่งผมบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยโคตรดีเพื่อนๆเพราะส่วนมากนะครับตัวที่แรงที่สุดของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันมักจะมีค่าพลังสูงสุดอยู่แล้วด้วยนะโอเคและอาหารที่กินในวันนี้นะครับทีมเราเนี่ยมันค่อนข้างมาทีมสายถึกเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะกินเนี่ยก็คือนี่เลยเพื่อนๆขนมปังเพิ่มอัตราทนทานนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองทีมนี้เลยครับ3 2 1ไป โอเคโอ้โหเดี๋ยวทีมแรกเรามาเจอทีมตึงเลยนะ คม7บาปนะครับมาทางดันนรกแล้วก็ Ultimate Escanor เลยนะครับ ก็มาตัวที่โดนมานะครับนี่ป่านะครับเห็นปะสัญลักษณ์รูปเป้านะครับอันนี้ <laughs> เป้าอันนี้นะ โอเคมาก็ เดี๋ยวโหลดนานครับโหลดนานมา เดี๋ยวผมใช้น้อง Roxy หวดไปสักหน่อยแล้วกัน โอเคครับทีเดียวพอ Icicle Break โห Roxy สาวแว่นน่ารักมาก damage ก็เอาเรื่องอยู่นะ ก็เดี๋ยวตาหน้านะครับผมใช้ Roxy อีกหนึ่งใบแล้วก็ รอ ulti ละ อ๋อแล้วก็ที่สำคัญนะครับกิเลนเราเนี่ย การ์ดของเธอนะครับอันเนี้ยสามารถถอนตั้งท่าได้ตั้งแต่ rank หนึ่งเลยนะโคตรโหดโอ้โหดูป่าหวดไม่เข้าครับ <laughs> โอเคเพิ่งก่อหายนะโอ้โหดูดิเพื่อนๆ โคตรจะถึก เรียบร้อยป่าโดนเลยครับเอฟเฟกต์ไปแล้วนะครับ ก็มา เดี๋ยวผมต้องใช้1ใบนะครับตาหน้าเนี่ยยังไงน่าจะต้องเจอดัต เดี๋ยวผมตีมูหนึ่งทีแล้วกันแล้วก็รวมการ์ดไว้ครับ ไม่หวดละ โอเคแบบนี้แล้วกัน โอเคครับ ตาหน้าเรา โดนดัดหวดแน่นอนมาดูกันว่าจะตายหรือเปล่าน้อง Roxy ของผมตอนนี้นี่ได้ buff นานาชิมาด้วยนะครับบอกเลยว่าถึกมากๆแน่นอนถ้าเกาะไม่หายไปก่อนนะ <laughs> ถ้าเกาะหายนี่ก็รู้เรื่องอยู่โอเคเขาเหมือนเร่งพี่ดันละ เขาปะ ไม่แตกเพื่อนๆเกาะไม่แตก โอเค โอ้โหดูดัดปลดโหมดนะครับไม่เข้า โคตรจะถึกมาตาเราละ ก็มาครับเกาะเด้งใหม่นะครับเดี๋ยวผมปลด Diane ก่อนเลยครับใช้กิเลน1ใบนะครับแล้วก็ ulti Roxy เลยแล้วกันแล้วหวดดัดเลยครับใช้กิเลนนี่แหละ ไปครับผมว่าเก็บได้ โอเคเรียบร้อยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผิดใบ ผมใช้ผิดใบ ตายไปเนี่ย โอ้โหไม่ตายเลยใช้ผิดใบ หยาบเพื่อนๆอันนี้หยาบ โอเคครับเรียงผิดใบนะดูการ์ดผิด อันนี้ต้องเข้าใจผมหน่อยนะ <laughs> ผมเพิ่งมาลองเล่นทีมนี้นะครับโอ้โหโคตร กำมาก คือเมื่อกี้ถ้าเกิดเราปลดตั้งท่าน้อง Diane ก่อนนะครับผมว่าน่าจะบินหมดแล้วจริงๆพี่ดัดนี่แรงพี่ดัดนี่แรงแน่นอนอะ ตายไปเนี่ย เคได้อยู่ครับได้อยู่ มาได้อยู่ได้อยู่โอ้โหเกือบงานเข้าก็มาเดี๋ยวผมฮิวน้องชุนะนะครับแล้วก็ stun ไว้ก่อน stun ดัดนี่แหละ
ホリベ。
ทีมเราครบครับบอกเลย
動かないでくださいね。
นิ่งๆไว้พี่ดัด นิ่งๆไว้ โอเคครับ โอ้ไม่เข้าไม่เข้าป่าเขาโดนบังคับตีแค่กิเลนนะ <laughs> เขาเปลี่ยนเป้าไม่ได้ครับ โอ้โหแล้วดูกิเลนดิโคตรถึก มา ก็รอบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องจัดการพี่ดัดละ ถ้าจัดการไม่ได้นี่น่าจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวผม ulti ไปเลยนะครับ ulti มันลดเกรดด้วยนะเนี่ย3จุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอากิเลนหวดเลย แล้วก็ stun ไว้ครับ โอเค เรียบร้อยไหม เดี๋ยวมาดู damage กิเลนนะครับว่าแรงขนาดไหน ตายได้ไหมมี1 stack เฮ้ย ไม่ตายครับ 91,000 นะ ได้อยู่ได้อยู่
くださいね。
เพราะว่าเรา stun นะครับ ดัดทำอะไรไม่ได้ โอเคศัตรูยอมครับเรียบร้อย ก็มาครับรอบนี้เรามาเจอทีมโห7 บาทเหมือนกันนะครับเดี๋ยว โกเทอร์แดงเหรอ โกเทอร์แดงค่าพลังสูงสุด นี่เขาตั้งใจปะเนี่ย ทำไมไม่ใช่ดัน โอเคไม่เข้าครับไม่เข้า ก็มา เลือดดัดเขาไม่น่าเยอะมากป่ะ โอเค170,000นะ ไหวไหม อ่ะลองดูแล้วกันผมหวดไปเลย อ่ะมีปลดตั้งท่านะครับแล้วก็เดี๋ยวเก็บเกาดี เก็บเกาดีกว่า โอเคครับปลดตั้งท่านะครับ <laughs> ใช้ถูกใบแล้วรอบนี้ เท่าไหร่ เฮ้ยดัดตายอยู่ปะเนี่ย โอ้โหไม่พอครับเหลือนิดนึง ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ เราถึกอยู่ครับ การเราค่อนข้างครบมือด้วยแล้วพี่ดันเขาใช้การ์ดไป2ใบแล้วไงมาแล้ว น่าจะโกเทอร์บัฟไหวปะเนี่ย คิดว่าไหวคิดว่าไหว พอทีมเราก็ stat ไม่ใช่ขี้ๆครับตอนเนี้ย boost มาอย่างต่ำก็ 60% บวกอะ ไม่เข้าครับ <laughs> โอ้โหดู โคตรถึกกีเลน มาเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเราน่าจะได้รวม ulti แล้วล่ะ เอา ulti ใครดีลองกีเลนไหมรอบนี้เดี๋ยวลองใช้กีเลนดู ฮิว ไปก่อนนะครับแล้วก็ขยับ ไป กีเลนเรามี buff อยู่ครับไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เอ้ยแต่ว่าเขาลดเกรดได้ดิ โอเคเหมือนเขายัง ยุ่งอยู่กับพี่ดัตอยู่นะ น่าจะโดนลดเกรดรอบนี้ โอเคไม่เป็นไรครับ ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะเดี๋ยวนี้โดนระงับเอฟเฟกต์ไปละ ก็มาเดี๋ยวผมหวดหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ stun ดัดไว้ แล้วก็ตีลดเกรดแถมไปเลยแล้วกัน ดีไหมดีไป เรียบร้อย เอาจริงคือทีมนี้มันถึกมากเพื่อนๆ โคตรจะถึกอะตอนเนี้ย แปะ Waterball ปุ๊บโห 90,000 มาครับโหเดี๋ยวด้านหลังเขาเป็นป่านะ แต่ ulti กีเลนมาแล้วครับโอ้โหเดี๋ยวนี่ลดเกรดไปเนี่ยหรือทอน โอเคทอนได้อยู่ทอนได้อยู่ ลูกไฟป่าไม่เข้าเพื่อนๆโอ้โหถึกขนาดไหนอะมา ตอนนี้ได้บัฟเพิ่มโจมตีด้วยนะเท่าไหร่เนี่ย ดูหน่อยดิ กิเลโนเลือด340,000นะครับโจมตี27,000อันนี้โหมดสามัญนะ ไม่ใช่ ชั้นสูงนะครับ มาสตันนะครับแล้วก็ลุยเลย
動かないでくださいね。
บินหมดไหม ลองดูสิ กิเลน โอ้โหเรียบร้อย1 ล้าน โอเค เหลือแค่ป่าแล้ว เรียบร้อยครับ ก็มาครับตาสุดท้ายนะครับของวันนี้เราก็ยังคงอยู่กับทีม7บาปนะเอาจริงตอนนี้สามารถเนี่ยทีม7บาปเยอะเพื่อนๆเพราะอย่างที่บอกไปนะครับมันเป็นอัตลักษณ์ที่เล่นง่ายที่สุดแล้วอะสำหรับตอนนี้นะ โอเคเขาเปิดด้วยพี่คิงนะครับ เข้าเปล่าคิงเท่าไหร่ ไม่เข้า ไม่เข้าเจาะไม่เข้า โอเคครับเข้ากระจึงนึงอะ ได้อยู่ได้อยู่ มาก็พอถึงตาเราเนี่ยทีมเราจะถึกขึ้นอีกเยอะนะครับเพราะว่าได้บัฟดานาชินะ ตัวที่โดนมาร์คป่าครับป่า รวมอันติกีเลเลยดีกว่า เขาไม่มีตั้งท่านะเดี๋ยวผมใช้ไปนี้เลยแล้วกัน
うぬぼれるな。
โอเคแรงอยู่ครับ 86,000 86,000 มา น่าจะไหวกิเลนผมแต่ไม่มีนานาชิ
これはどう？
เท่าไหร่ โอ้โหแรงอยู่ครับแรงอยู่ แต่ไหวแล้วมั้ง ไปเล็ง Roxy เฉย โอเคครับตาเราเอาคืนแล้วเพื่อนๆ <laughs> มา ก็เดี๋ยวผมนี่ใช้แบบนี้เลย2ใบครับเพิ่มเจาะเกาะอีก 40% นะครับ อันติ
ホーリーベル。ホーリーベル。
ละครั้งศักดิ์สิทธิ์นี่มี2บัฟแล้วเท่าไหร่ บินไหม เรียบร้อย <laughs> 808,000 ครับ โอ้โหเอาจริงทีมนี้โคตรหนุก Nimble Slash เรียบร้อย อย่างเข้ม โอเคครับ ก็สำหรับคลิป PVP วันนี้นะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะ กับทีมกีเลนน้อง Roxy นะครับ แล้วก็ collab กับน้องชูนะจากสลามนะครับ เอาจริงสำหรับทีมนี้นะครับ ใครที่มีตัวละครครบนะเพื่อนๆ ลองไปเล่นดูกันครับ ผมว่าเป็นทีมที่เล่นสนุกมากนะ ซึ่งผมคิดว่ามันสนุกกว่าทีมลูเดียสอีกนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะลองเอาตัวละครอื่นนะครับ มาทดสอบบ้างนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย และถ้าใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วย เวลาที่ผมอัพคลิปเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの。